สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ที่จะมีกองถ่ายของช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ แล้วก็ของลูกค้าเราเดอะล็อกนะครับ เข้ามาถ่ายทำก็เช้านี้เป็นเช้าวันที่สองนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้เรามีขึ้นปลาทั้งหมดนะครับ นี้เรามีขึ้นปลาทั้งหมดสามบ่อนะครับ เป็นบ่อกระโห้ไทยนะครับ แล้วก็บ่อบึกยักษ์นะครับ แล้วก็มีบ่อช่อนอเมซอนด้านหน้าครับ เดี๋ยว สายๆนะครับ พาไปดูกันต่อ สำหรับใครนะครับที่จะเข้ามานะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ เรา ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ รายการไหนจะเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาได้เลย organ ปลาใหญ่ยินดีแล้วก็สนับสนุนนะครับ ทุกช่องนะครับ เรา ซื้อขาย แล้วก็ขนย้ายปลาใหญ่นะครับ ทั่วประเทศ ตอนนี้จะมีออกไปต่างประเทศแล้วด้วยนะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยววันไหนว่างๆไปทำคลิปกันนะครับ ส่งปลาต่างประเทศ ก็คือเราต้องเอารถเราเนี่ยวิ่งข้ามประเทศไปด้วย ยังไงก็เดี๋ยวว่ากันเรื่องการปลาต่างประเทศนะครับ มันเอียง โอเค ยกท้องขึ้น พี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยกใหม่เดี๋ยวก่อน เอาหนึ่งสองสามยก ไม่ไหวโอเค ไปแล้ว
ไปรอบไปรอบไปรอบ มีใครตรงกลางไหมตรงกลาง
เฮ้ยตรงกลางให้ตัวแข็งยืนหน่อยไม่งั้นยกไม่ขึ้น อ่าหนึ่งโอเค พอพอพอ ห้ามห่อเลย ห้าห่อเลยพอแล้วเดี๋ยวปลาเพีย พอพอ
あ、ありがとう。